หนึ่งสมองสองมือ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยบิ๊กห้าร้อยยูสรีนไวท์ซีรัม ทาทามอเตอร์ประเทศไทย
ครับยังอยู่กับหนึ่งสมองสองมือครับท่านผู้ชมครับเราได้เห็นความสามารถของเด็กอายุเก้าขวบ
เก้าขวบ
ที่ตอนนี้สามารถหารายได้เลี้ยงครอบครัวทำไมถึงมาฝึกเล่นมายากลครับ
เห็นพี่ก็เสกนกเสกนู่นเสกนี่
อืม
เลยอยากทำเป็นก็เลยมาเรียนครับ
พอเล่นแล้วพอมาเล่นมาฝึกมายากลแล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
รู้สึกว่ามันยาก พวกบอลทวีคูณมันจะต้องอ้ามือ
อืมอืมใช่บอลที่เล่นแบบลูกหนึ่งออกมาสองลูกสามลูก
มันเจ็บมือเขาเจ็บมือไง หมายถึงว่าเอองัดลูกบอลออกมาเนี่ยหนูต้องเจ็บมืออ่ะ
เอางี้ที่เล่นได้เนี่ยยากที่สุดคือมายากลตัวชุดไหนครับ
ตัวชุดที่เกี่ยวกับ comedy ครับ
ใช่แล้วล่ะครับก็มายากลชุดล่าสุดของน้องสมาร์ทเนี่ยนะครับจะต้องใช้ท่าทางการแสดงลีลาเป็นหลักครับเพื่อดึงดูดความสนใจให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้หัวเราะกันกะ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 กับความน่ารักความทะเลนในแบบฉบับมายากล comedy แบบนี้แหละจ้า
เอาละครับขอบคุณน้องสมาร์ทมากนะครับขอบคุณคร
อ่าขอบคุณครั
บั
บ
เอาละอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นจิ๋ว
ครับผม รุ่นเด็กแต่
รุ่นจิ๋ว
อย่าพึ่งพี่ผมมีอีกคนนึงอันนี้เป็นรุ่นโตแล้วโอ้โหแบบ
ใคร รุ่นเด็ดเลยใช่ไหมมือ
โตแล้วอายุเยอะแล้วเก่งมากๆ
มืออาชีพมืออาชีพมืออาชีพอ่ะไปดูกันเลยครับ
อืม ไปดูกันเลย โอ้โห
โอ้โห เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
ยอด
ครับผม
ฟูบเลย
สวัสดีก่อนเลยแล้วกันครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้เราที่บอกว่านี่มืออาชีพ
สวัสดีครับ
ใช่พี่เขาอายุโตแล้วอันนี้เป็นอีกระดับหนึ่งเลย
อ๋อเหรอครับการแสดงที่เมื่อกี้ยากไปนี่เขาเรียกว่าเป็นการแสดงชุดอะไรครับ
เป็นการแสดงชุดนักรบโจรสลัดครับ
การแสดงแบบนี้เรียกว่าเป็นมายากลชั้นสูงหรือมืออาชีพหรือยังฮะ
ครับเรียกได้เลยครับ เพราะว่าเรานำมายากลพื้นฐานครับอย่างที่บอกครับนำพื้นฐานนำมาดัดแปลงเป็นชุด
ใช่
ครับ
แบบนี้ครับคือเราต้องคิดธีมของเราด้วยครับว่า
อืม
เราจะเล่นในธีมของอะไร ส่วนผมก็คิดมาเป็นธีมของนักรบโจรสลัดนะครับ
อ๋อก็คือพี่จะไม่ใส่ชุดแบบธรรมดาสี
อ๋อ
ใช่ครับผมใช่
ดำๆทั่วไปเราจะเปลี่ยนเป็นแบบ
ถูก
ครับผม
นี้ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็อ c เซสซอรี่ที่เราเสกขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินทางของโจรสลัด
การ
อืมแต่นี่ปกติแล้วเราเวลาเราจะเห็นนักแสดงมายากลอ่ะ
ครับ
จะใส่เป็นทักซิโด
ต้องใส่เป็นชุดดำแบบออกมาแบบดำๆแต่ว่าอันนี้คงเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเลย
ครับ
เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับผมเพราะหนึ่งว่าเราต้องมี character เป็นของตัวเองครับและเป็นจุดเด่นและก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา
อืม
คิดออกนอกกรอบแบบน้องจิ๊บมันก็ดีนะครับแต่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากคนเบื้องหลังคนรอบข้างที่ต้องมาช่วยกันทำฉากสร้าง prop กันให้ยิ่งใหญ่อลังการแบบที่ได้คิดไว้นะครับแม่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 ครั้งหน้าครับแนะนำแต่งเป็นปลาบู่ทองนะน้องนะรับรองงานล้นที่สำคัญนี่เลยครับขอฝากผีเสื้อสมุทรแสดงนำ อีกสักคน <laughs>
แล้วสำหรับกลทุกอย่างนี่พี่คิดเองไหมมีคิดเองด้วยไหม
ก็มีคิดเองส่วนใหญ่ครับแล้วก็นำไปเสนออาจารย์ครับให้อาจารย์ช่วยปรับปรุงในบางอย่างครับผม
อ๋อ ใช่ใช่
ครับเขาบอกว่าทำไมที่จริงเออมายากลสมมติมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติจะนึกจริงๆอ่ะนะ
ครับ
มายากลมันก็ต้องใส่สูทใช่แบบเป็นเรื่องเป็นราวถึงจะได้ดูงานดีทำไมคุณไม่ไปตามตามแบบเขาล่ะ
ครับ ใช่ครับผม ครับเพราะถ้าเราเล่นแบบเขาเนี่ยก็คนดูก็จะเบื่อครับทีนี้คนดูจะรู้แล้วว่าเอ้ยอันนี้เดี๋ยวเปิดหม้อมานะมีนกโผล่มามันก็จะ
ซ้ำเบื่อ อืม
แบบไม่น่าสนใจครับ
หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรแปลกใหม่
ใช่ครับผม
หรอ
ครับผมเราต้องทำการแสดงของเราเนี่ยให้แปลกใหม่ใหญ่ดัง
อะไรนะ
แปลกใหม่ใหญ่ดังครับ
แปลกใหม่ใหญ่ดัง
แปลกใหม่ใหญ่ดัง
ครับผม
อืมเป็นไงอ่ะ
ดีเจ๋งดีพี่
ครับผม
<laughs> เล่นแบบนี้มีงานเข้ามาเยอะไหมฮะ
ครับก็มีเข้ามาครับผม
ในในในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอะดาราในหนึ่งอาทิตย์อย่างน้องแน็กเนี่ยอาทิตย์นึงมีงานสี่วันอยู่แล้ว
ก็ ครับ ครับ
อ่า
ห้าวัน
ครับ
ได้ไหมแน็กเนี่ยห้าวัน
บางวันก็ไม่มีเลย
ครับผม
ของคุณเนี่ยอาทิตย์หนึ่งทุกมีงานแสดงทุกอาทิตย์ไหม
ก็ทุกเกือบทุกอาทิตย์นะครับผมทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผม
เหรอครับ อาทิตย์หนึ่งประมาณกี่งาน
ก็ประมาณ สองถึงสาม งานครับ
สองสามงานรายได้ต่อครั้งประมาณเท่าไหร่
รายได้ต่อครั้งนะครับ พูดเรื่องรายได้เลยพี่ <laughs> ก็หลักหมื่นครับ
ประมาณหลักหมื่นหรือหลักพัน หลักหมื่นแน็ก
ครับผม
ยอด
โอ้โหถือว่าเป็นอาชีพหลักได้เลยไหมครับทุกวันนี้
ได้เลยครับผม
หลักไม่หลักอันนี้ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยแทบไม่ว่างเดินสายกันเลยทีเดียวประหนึ่งนักร้องลูกทุ่งยังไงก็อย่างนั้นโอ้โหอีกหน่อยคงต้องฝึกหายตัวไปงานแล้วละมั้งพ่อโจรพันหน้าเอ้ย
นักแน็กรู้ไหมครับว่านักมายากลจริงๆระดับโลกแล้วเนี่ยคือรวยติดอันดับเศรษฐีโลกนะครับ
จริงว่า
สตีเฟนแอนรอยนี่จริงๆแล้วมาจากแบบว่าที่เราเราไปดูกันนะทุกคนเริ่มมาจากบ้านเด็กกำพร้าเกือบทั้งหมด
ครับผม
แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้เขาหารายได้วันละเป็นล้านล้านนะฮะ เราอยากจะเห็นเด็กไทยเป็นงั้นเคยคิดว่าเคยเคยเคยแอบฝันว่าจะไปถึงขนาดนั้น
ครับแอบฝันอยู่บ้างครับ
แอบฝันไม่อยู่บ้างอืมขอเป็นกำลังใจไม่เอาอะไรเกี่ยวกับสัตว์มาหน่อยนะฮะ
ครับผม ครับกลัวทรมานสัตว์มากเกินไปครับ <laughs> ครับผม
เอาละนี่ครับขอบคุณน้องก่อนแล้วกันขอให้ไปถึงฝันแล้วกันขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรเด็ดอีกไหนมีอะไรเด็ดอีก
ครับ
ผมมีอีกกลหนึ่งที่แบบว่าพี่ต้องอึ้งแน่ๆเลย
อะไรอีกอะไรอีก
อันนี้นะฮะมายากลคนดนตรีไทยครับผมอันนี้ผมรับรองว่าเจ๋งมากๆท่านโซ
เด็ดยังไงเดี๋ยวจะต้องมีอะไรเด็ดๆแน่นอน
เด็ดไหมพี่
ครับ
เด็ดครับ
สุดยอดครับ
เด็ดแน่นอนนะฮะยังไงเราสองคนให้เขาถึงฝันเขาแล้วกัน
ครับ
อืม
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เราพักกันสักครู่จะกลับมากับหนึ่งสมองสองมือครับ
ครับ
หนึ่งสมองสองมือ